ถนนจุดนี้ 800 เมตร มีคนอาศัยอยู่ 20 ครัวเรือน คุณไปเอารายชื่อมาเลย และไม่กระทบแน่นอน
พยายามจะทำให้ได้ทั้งหมด แต่ว่า งบประมาณพอเปล่าไม่รู้
เอาไปเข้าไปเข้า
เราเริ่มจริงๆก็ประมาณทักวันที่ 10 พฤษภา เริ่มวันที่ 10เนี่ยมันคือเก็บรายละเอียดข้างในก่อน แล้วก็มีทำประตู ปีนี้ทำเพิ่มเติมอีก 7 บาน คือเหตุผลที่ทำประตูเพราะว่า ทุกปีเราใช้ barrier ปิด ตามซอยต่างๆ ปัญหามันจะเกิดตอนที่เราเปิด พวกลิฟต์ก็ทำงานไปตามปกตินะ แต่ว่าเวลาเปิดจะช้านิดนึง ก็เลยคุยกับ ท่านว่าขอทำประตู แล้วก็ค่อยๆ เราก็ดูที่ ประชาชนเขาใช้ ช่องทางสัญจรเยอะๆครับ เราก็จะทำประตูให้ เพราะว่าทำประตูเนี่ยมันจะเปิดปิดเร็ว พื้นตัวเนี้ย ปัญหาก็คือเกิดจากปีที่แล้ว พื้นเนี่ยที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ย แรงม้าที่มันกดลงมาที่พื้นกับแรงที่มันถีบลงไปเนี่ย มันทำให้พื้นเสียหายพอสมควร ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันยังเซตตัวไม่ดี ก็เลยเกิดความเสียหายพอสมควรอย่าง turn 6 turn 8อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช่วง turn 10 turn 11มันก็คือโดนตะกุยออกไปพอสมควร แต่นี้พอทำใหม่เนี่ยตั้งแต่ turn 2คือ อายุการใช้งานของพื้นมันเยอะพอสมควร มันผ่านมาหลายปีแล้วมันเริ่มแตกหนังช้างเขาเรียกแตกหนังช้างแล้วมันเริ่มเป็นขุย ก็เลยทำตั้งแต่ turn 2วิธีทำก็คือ ขูดผิวเดิมออกทั้งหมด ขูดผิวเดิมลงไป 5 เซน แล้วก็เทลงไป 5 เซน คาดว่าน่าจะอยู่ครับ เราทำมาหมดเลยตรงโค้งเจ้าแม่ตั้งแต่แข่งเสร็จปีที่แล้วจนถึงปีนี้ มันใช้ ระยะเวลาเซตตัวพอสมควร ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าพอแข่งเสร็จปีที่แล้วเนี่ยเราซ่อมไปแล้วครับ เราซ่อมไปแล้วแล้วก็ปล่อยให้เซตตัว 10 เดือนน่าจะแข็งพอสมควรครับ
ติดตั้งนะครับ แล้วก็รื้อถอนให้ได้ใช้เวลาให้ได้น้อยที่สุดในส่วนของเรื่องการเข้าออกเป็นเวลา แต่เราก็มี Service Way ไว้นะครับ แล้วก็จะมีการ วางแผนในเรื่องของการปรับ T6 ใหม่
ตรงนั้นจะใช้เส้นทางน้อยนะครับไม่กระทบกับชาวบ้าน อาทิตย์หน้าเนี่ย น่าจะเริ่มกระทบนิดหน่อยนะครับ จะเริ่มลงตั้งแต่แถวหน้าบูฟินมาจนถึง เทิร์น8ก็จะอยู่ตรงช่วงปะการัง
ในวันพุธที่ 3 กรกฎาคมนะครับ เราจะปิด การจราจรตอน 8 โมงตรงนะครับ แล้วก็จะเปิดการจราจรในช่วงเที่ยง 25 นะครับ อีกหนึ่งรอบ เปิดเวลาประมาณ 15 นาที
ถนนจุดนี้ 800 เมตร มีคนอาศัยอยู่20 ครัวเรือน คุณไปเอารายชื่อมาเลย และไม่กระทบแน่นอน ถูกไหมครับ ไปทำยังไงก็ได้เขาไม่กระทบอ่ะ ถูกไหมครับ แล้วก็ต้องให้เวลาตำรวจด้วย
มีเรื่องอื่นเพิ่มเติมไหมครับ ทั้งในส่วนของฝ่ายดำเนินการแล้วก็ในส่วนของเชิญนะ
วันซ้อมค่ะ <laughs> ลืมถามโทษทีค่ะ ซ้อมใหญ่ค่ะ
ก็เป็นวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะซ้อมตั้งแต่เช้า 9 โมง 9 โมงตรงครับผม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
Barrier ปีนี้ก็มีแก้ไขในส่วนที่เสียหายจากปีที่แล้วพอสมควรนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ได้ตัว fencing ตัวใหม่ เราทำเพิ่มอีก100 ชุดก็ทำตามกฎของ FIA เลย การติดตั้งก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงก็ตามกฎ FIA เลยครับ มันไม่ได้ซ้อร่อง ต้องเอาไปเปลี่ยน มันไม่ได้ซ้อเลยเห็นเปล่า โทษทียกออกก่อน ลืมไปว่ามันเอาก้อนนี้ออก เพราะว่ามันไม่ได้ซ้อหูแล้วมันชนกันมันใช้ไม่ได้ บางส่วนของสนามเนี่ยมันเป็น barrier ปูน แล้วก็เป็นตัว guard lane guard lane เนี่ยบางส่วนเราเจาะพื้นไม่ได้ เราก็จะเลยใช้วิธีฝังพุก ปีนี้ก็เลยซื้อเครื่อง coring มาสำหรับเจาะพื้น คือทุกปีเนี่ย เราต้องฝังพุก พอฝังพุกเนี่ยปีต่อไปคือฝังจุดเดิมไม่ได้ เป็นเพราะว่าพุกเนี่ยที่เราฝังเนี่ยมันจะอยู่กับพื้นแล้ว เวลาเราถอนเนี่ยเราถอนได้จากเพราะน็อตอย่างเดียว ขยับมาหลายปีจนพื้นที่มันไม่มีขยับแล้ว เสาหนึ่งต้นใช้ 4 ตัว ทุกระยะ 2 เมตร เฉพาะค่าพุกอย่างเดียว 200,000 กว่าบาทที่เราต้องทิ้งทุกปีครับ ปีนี้ก็เลยซื้อเครื่อง coring มา ปัญหาเรื่องการฝังพุกคาดว่าจะหมดไป ปีนี้บางแสนท่านจะไม่เห็นเสาไฟ ด้านข้างสนามแล้วเพราะว่าเทศบาลเอาเสาไฟ ออกแล้วแล้วก็สายไฟลงดินหมดแล้วเขตสนามเราที่เรารับผิดชอบเนี่ย สายไฟตั้งแต่ turn 6ก็คือยูเทิร์นลงเขามา จนถึง S2 เสาไฟหลักจะไม่มีแล้วทุกอย่างจะลงพื้นหมดข้อดีคือเวลาเราติดตั้งระบบความปลอดภัยในสนามเนี่ยมันจะไม่มีเสาแล้วแล้วก็ความสวยงามจะเพิ่มขึ้นผมว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คือไม่มีเสาเลยเรามองไปก็สบายตามากขึ้นตอนนี้เสาที่เหลือคือเสาไฟ แสงสว่าง สนามการติดตั้งน่าจะได้ประมาณ 30% เหลืออีก 70% เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับแล้วก็ภาคต่อไปอาทิตย์หน้าคงต้องมีกลางวันกลางคืนนะครับเพราะว่าเราจะสร้างความเดือดร้อนให้กับ ประชาชนทั่วไปน้อยหน่อยเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเรื่องการจราจรก็จะไม่ค่อยมีนะครับเราพยายามจะไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนมากครับ
Welcome to Bangsaen Grand Prix. Welcome to Bangsaen Grand Prix. Welcome to Bangsaen Grand Prix. Welcome to Bangsaen Grand Prix.